สวัสดีจาวี
สวัสดีครับ อยากรู้เรื่องนี้ครับอาจารย์เบียร์อริยสัจนะครับทำไมพระพุทธเจ้าถึงให้เรารอบรู้เรื่องทุกข์อะครับอาจารย์เบียร์
เพราะว่าถ้าเราไม่รู้เรื่องทุกข์ไม่รอบรู้เรื่องทุกข์เราก็จะออกจากความทุกข์ไม่ได้ การที่เราจะรู้อะไรบางอย่างหรือจะแก้ไขอะไรบางอย่าง เราต้องรู้จักมันอย่างดี เหมือนเราจะซ่อมเครื่องยนต์อย่างเงี้ย เราต้องรู้จักเลือกเครื่องยนต์ทั้งหมดเป็นยังไงก่อนเราถึงจะซ่อมมันได้ เพราะเราต้องรอบไส้ไล่ซ่อมไปตามอาการ พระองค์เลยให้เรารอบรู้เรื่องทุกข์ เพราะถ้าเราไม่รอบรู้ในมัน เราจะแก้ไขในมันไม่ได้ เดินออกจากมันไม่ได้ พ้นออกจากมันไม่ได้ จึงต้องรอบรู้ในทุกข์
ครับผมแล้วลงรายละเอียดได้ไหมครับอาจารย์เบียร์
การรอบรู้ในทุกข์ก็คือการเริ่มไล่ไปว่าทุกข์คืออะไรอ่ะ ทุกข์คือการเกิด การแก่ การเจ็บ การตาย การพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รัก ทุกข์คือการมีหนังเหี่ยว การมีฟันหลุด การมีหนังผมหงอก การมีความตั้งอยู่ไม่ได้ ความทนอยู่ไม่ได้ ความตาย ความเศร้าหมอง เนี่ยพวกเนี้ยคือความทุกข์ทั้งหมดเลย ให้เรารอบรู้ทั้งหมดว่าอะไรมันทุกข์บ้าง ผมขนเล็บฟันหนังเป็นทุกข์ไหมเป็น เป็นเพราะอะไร เพราะมันเสื่อม
ครับ
อะไรต่างๆนานาเหล่านี้ให้เราไล่ไปทีละ step ทีละ step ไล่ตั้งแต่ปลายขนนะไปยันปลายเล็บเท้าอะนะไล่ไปในเห็นในความเสื่อมของมัน ความตั้งอยู่ไม่ได้ความทนอยู่ไม่ได้ของมัน ความแก่ความเหี่ยวความย่น ความเฒ่าชะแลแก่ชรา ความเน่าความเหี่ยว ความมีหนังฟัน ความเฟะ ความเละ ความเป็นน้ำหลอง น้ำลาย น้ำเลือด น้ำมูด น้ำขี้ น้ำเยี่ยว พวกเนี้ยมันเป็นสิ่งสกปรกอันเป็นปฏิกูลในการใช้ชีวิตของเราทั้งสิ้นอย่างเงี้ยให้เรามองเห็น แต่ปัจจุบันเราเห็นเป็นแบบไหนอ่ะเราเห็นเป็นรสอร่อย เราเห็นเป็นของน่าสวยงาม
อืม
เราของเราเห็นเป็นของเพลิดเพลินไปตามอารมณ์ แต่เราไม่เห็นโดยความเป็นโทษ ไม่เห็นโดยความเป็นทุกข์ มันเลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เราเนี่ยมองเห็นตามหลักความเป็นจริง นั่นเรียกว่าไม่รอบรู้ในทุกข์ แต่ถ้าเราเริ่มรอบรู้ในทุกข์ว่าสิ่งต่างๆเนี่ยมันทนอยู่ไม่ได้มันมีความแปรปรวนเปลี่ยนสลาย ถ้าเรารู้ตามอย่างที่บอกไปแล้วเนี่ย อันเนี้ยเรียกว่ารอบรู้ในตัวทุกข์ได้ ต้องรู้ก่อนถึงจะละได้ เมื่อรู้แล้วเราก็กระโดดเข้าไป แล้วไอ้ต้นเหตุของไอ้การที่เราต้องรอบรู้ในทุกข์เนี่ย เราจะต้องรู้ต้นเหตุของมันยังไง พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าทุกข์เนี่ยควรรอบรู้ เหตุเกิดขึ้นของความทุกข์เนี่ย คือเราต้อง ทำอะไรวะ ลืมไปแล้ว เราจำได้ไหมรู้ให้แจ้งหรือว่าอะไรวะลืมวะ
ครับที่พระเจ้าบอกอะไรนะทุกข์เป็นสิ่งที่ควรรู้ให้แจ้งรู้ให้รอบอย่างเงี้ยครับเหมือนที่อาจารย์เบียร์พูดอะ ถ้าเกิดเรายังมองว่าชีวิตเนี้ยมีความสุขอยู่เราก็ไม่ได้ปฏิบัติออกไปจากมันสักทีอย่างเงี้ยครับใช่ไหม
อืม อืม นั่นแหละ เราก็ไล่ไปทีละอันตามหลักอริยสัจสี่ไล่ไปให้ครบทั้งสี่ตัว ว่าอะไรควรรู้
อืม
อะไรควรละ อะไรควรทำให้เจริญ และอะไรควรทำให้แจ้ง อย่างเงี้ย เราต้องแจ้งในสิ่งใดรู้ในสิ่งใดเจริญในสิ่งใดมรรคเนี่ยต้องทำให้เจริญ ใช่ไหมเจริญในอริยมรรคมีองค์แปด
ครับ
ความทุกข์เนี่ยควรรอบรู้มันทั้งหมด ส่วนสมุทัยเนี่ยคือเหตุเกิดเนี่ย เราต้องละเหตุของมันให้ได้ การดับเนี่ยต้องทำให้แจ้ง แจ้งว่ามันดับได้ยังไง แล้วเราก็ใช้มรรคแปดเนี่ยมาเจริญมัน เจริญเพื่อให้ไอ้สามตัวแรกเนี่ยดับออกไปโดยให้หมดโดยไม่มีเหลือ โดยไม่มีส่วนเหลือส่วนเหลือ อย่างนี้
คือเราต้องแจ้งว่าชีวิตที่เราอยู่นี่คือมันเป็นทุกข์จริงๆใช่ไหมครับอาจารย์เบียร์
ใช่ เราต้องรู้ทั้งหมดต้องรู้ให้รอบ รู้ให้หมดเลยว่าทุกอย่างมันล้วนแล้วแต่เป็นความทุกข์ทั้งสิ้น
อืม
ถ้าเรายังไม่รู้ว่ามันเป็นความทุกข์ มันก็จะยังเดินออกจากความทุกข์ไม่ได้เพราะเราเดินไม่รู้จักมันไงถ้าเรารู้จักมันดีเนี่ยเฮ้ยไอ้คนเนี้ยสันดานเลวนะเราก็จะรู้แล้วเราก็จะละออกจากมันได้ ถ้าเรารู้ว่าไอ้คนเนี้ยดีเฮ้ยมันเป็นกัลยาณมิตรได้เราก็จะเดินเข้าไปหามัน
อืม
อย่างเงี้ย
ครับ แล้วคำว่าทางสายกลางผมได้ยินบ่อยมากแล้วบางคนบอกเนี่ยมีทางสายกลางใช้ชีวิตมีความสุขไปวันก็พอแล้วทางสายกลางมันคืออะไรครับอาจารย์เบียร์ขอแบบชัดๆแบบฟังเข้าใจง่ายนะครับอาจารย์
ทางสายกลางก็อริยมรรคมีองค์แปดนั่นแหละคือทางสายกลางเลย
ครับ
ทางสายกลางเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่ามรรคมีองค์แปดเรียกว่าทางสายกลางมรรคมีองค์แปดเรียกว่ากัลยาณมิตร
อืม
มรรคมีองค์แปดเนี่ยคือทุกอย่างเลยคือหนทางวิธีการในการทำให้พ้นจากความทุกข์ทุกอย่างทุกประการได้ดังนั้นอริยมรรคมีองค์แปดเนี่ยพระองค์จึงบอกว่ามันคือศีลมันคือสมาธิมันคือปัญญาดังนั้นศีลสมาธิปัญญาคือหนทางในการพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงได้ทำไมมันเป็นหนทางในการพ้นทุกข์เพราะมันไม่วิ่งไปส่วนด้านใดด้านหนึ่งมันไม่วิ่งไปส่วนด้านใดด้านหนึ่งมันอยู่ตรงกลางดังนั้นคำว่ามัชฌิมาหรือทางสายกลางเนี่ยก็คือมรรควิธีที่เดินออกจากส่วนสุดทั้งสองด้านไม่เข้าไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเป็นตนและไม่คิดว่าไม่มีสิ่งใดเป็นตัวเป็นตนคือไม่ส่วนสุดไม่เป็นสัสสตทิฏฐิ ไม่วิ่งไปหาส่วนสุดสองข้างอยู่ตรงกลางคำว่าตรงกลางบางคนก็ไปเข้าใจว่าคำว่ากลางคือปฏิบัติพอแล้วประมาณนี้พอแล้วอย่าไปเครียดคัดมากเกินไปเดี๋ยวหนักเกินไปไม่ดีอันนี้เขาก็ไปตีความว่าเป็นกลางไม่ใช่กลางไม่ใช่กลางกบาลหรือกลางสันดานตัวเองหรือตามความพอใจของตัวเองคำว่ากลางต้องกลางตามหลักคำสอนพระเจ้าคือกลางในศีลกลางในสมาธิกลางในปัญญากลางในศีลคืออะไรต้องมีเหตุมีปัจจัยในการรักษาศีลให้ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อยเป็นศีลที่พระอริยเจ้าพึงพอใจนี่เรียกว่ากลางในศีลแม้แต่เพียงการทำผิดเพียงเล็กน้อยเราก็ต้องไม่ทำผิดในสิ่งเล็กน้อยนะเพื่อนำไปสู่จุดที่ยิ่งใหญ่ในการทำผิดอย่างเดินออกหรือถอนอุปทานออกไม่ได้สมาธิก็ต้องกลางในสมาธิสมาธิกลางคืออะไรปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานนี่คือสมาธิทางสายกลางของมัชฌิมาปฏิปทาหรือมรรคมีองค์แปดปัญญาคือการตามเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตาว่ามันไม่มีตัวตนอยู่จริง
อืม
เราเห็นตามนี้ได้นี่เรียกว่ากลางตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าดังนั้นคำว่ากลางเนี่ยมันต้องกลางตามเหตุตามผลตามเงื่อนต้นเงื่อนปลายแห่งการประพฤติพรหมจรรย์หรือตามอริยมรรคมีองค์แปดคือศีลสมาธิปัญญาตามสมถวิปัสสนาแห่งองค์ธรรมที่พระเจ้าบัญญัติไว้คืออานาปานสติอย่างเงี้ยเนี่ยมันคือทางกลางกลางคือทางนี้ไม่ใช่ว่าปฏิบัติพอดีพอดีสำหรับตัวเองเรียกว่ากลางไม่ใช่ว่าพูดแบบนี้เราเรียกว่ากลางพูดรักษาศีลพอประมาณไม่ต้องไปเครียดคัดเรียกว่ากลางไม่ใช่ถ้าเราเครียดคัดแล้วมันสามารถทำให้กุศลเจริญได้นั่นเรียกว่ากลาง
ครับ
ถ้าเราสามารถขูดเกลากิเลสด้วยความลำบากบางอย่างยอมแลกบางอย่างเพื่อให้ได้กุศลที่มันเจริญมากยิ่งขึ้นไปแม้มันจะลำบากลำบนแค่ไหนก็ตามนั่นก็เรียกว่ากลาง
ครับ
ดังนั้นไม่ใช่ว่ากลางเนี่ยมันกลางตามความพอใจของเรามันต้องกลางตามหลักเหตุผลของหลักสัจธรรมชาติเพราะฉะนั้นกลางแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะหลักธรรมเข้าถึงแต่ละคนต่างกันแต่กลางเดียวกันคืออะไรกลางใจของตนอ่าอันนี้กลางเดียวกันแน่นอนกลางใจคือกลางอะไรกายสุจริตวาจาสุจริตใจสุจริตกลางใจของตนคืออะไรมีสติสัมปชัญญะรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะนี่คือกลางใจแล้วพิจารณาตามความเป็นจริงว่าทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นดับตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดาสิ่งใดไม่เคยมีมาก็มีมาสิ่งใดมีมาแล้วก็ย่อมดับไปเสมอกลางตามหลักปฏิจจสมุปบาทเห็นการเกิดดับลำดับของสติปัฏฐานสี่ของปตามลำดับของปฏิจจสมุปบาทโดยจับไปที่อริยสัจสี่ทีละตัวทีละตัวทีละตัวในอาการของการเกิดขึ้นของความทุกข์การตั้งอยู่ของความทุกข์การดับไปของความทุกข์ถ้าเราเห็นอาการแบบนี้ได้นี่แหละเรียกว่ากลางดังนั้นวิธีคำว่ากลางคือนำวิธีใดก็ได้ในมรรคแปดเอามาทำให้เห็นการเกิดดับของสิ่งที่พูดมาทั้งหมดตามลำดับของปฏิจจสมุปบาทเมื่อเราเห็นตามลำดับได้เดินไปสู่ผลปลายทางได้นั่นแหละเรียกว่ามัชฌิมาทางใดก็ได้ที่เดินไปสู่การพ้นทุกข์ทางใดก็ได้ที่นำไปสู่การถอนอุปทานทางใดก็ได้ที่นำไปสู่การเห็นการเกิดดับของจิตก็คือทางนั้นก็คือทางเอกทางเดียวคือทางมรรคแปดคือทางสายกลางเพราะฉะนั้นกลางแต่ละคนก็ต่างกันแต่ต้องเป็นบรรทัดฐานเดียวกันคือกลางแล้วต้องเดินออกจากความพ้นทุกข์ได้อย่างเงี้ยเรียกว่ากลาง
อืม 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 แล้วอาจารย์เมียปัญคำว่าปัญญาใน ในทางที่ศาสนาพุทธเนี่ย ก็คือการเห็นการเกิดดับเห็นความไม่เที่ยงอันนี้คือปัญญาในทางศาสนาพุทธใช่ไหมครับอาจารย์เบียร์
ถูกต้อง
อืม
มันเป็นปัญญาการเห็นการเกิดดับของจิต
อืม
ทำไมถึงต้องเห็นการเกิดดับของจิตจึงเรียกว่าเป็นปัญญามันแค่เกิดแค่ดับเองทำไมมันมันดูยากอะไรขนาดนั้นก็มันยากนี่แหละยากเพราะมันไม่เห็นนี่แหละมันไม่เห็นรอยต่อของการเกิดดับไอ้ช่องว่างอันคับแคบนี่แหละ
ครับ
ไอ้ตัวนี้แหละมันเป็นอันตรายอย่างยิ่งที่เราจะเห็นไม่ได้แล้วถ้าเรายังเห็นไม่ได้มันก็จะยังไม่สามารถมองเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอนัตตาได้ดังนั้นโสดาบันเนี่ยมีภูมิธรรมในการเข้าไปเห็นการเกิดดับในระดับหนึ่งได้แล้วเพราะเขาเนี่ยมีสติสัมปชัญญะเร็ว
อืม อืม
โสดาบันเนี่ยหลุดประเดี๋ยวประดาวเนี่ยสติดึงกลับมาได้หลุดไปประเดี๋ยวประดาวเนี่ยสติดึงกลับมาได้ดังนั้นเขาจะพอเห็นรอยต่อไอ้ตัวนี้บ้างแม้จะไม่เห็นทั้งหมดก็ตามมันจะเห็นเอาพอประมาณอย่างเงี้ยพอประมาณต่ออินทรีย์บารมีของความเป็นโสดาบันที่พอจะเห็นได้บ้างเมื่อเขามองเห็นเขาก็จะเริ่มเห็นว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดดับเนี่ยมันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันเป็นอนัตตามันเป็นตามเหตุตามปัจจัยไม่มีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ตลอดวันตลอดคืนเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตลอดเวลาเนี่ยมันมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาไม่เคยหยุดแปรปรวนเปลี่ยนแปลงเลยและในความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงในการเกิดดับนี้มันมีต้นเหตุของการเกิดดับไม่ใช่เราเข้าไปบังคับไม่ใช่เราเข้าไปบังคับบัญชามันแต่มันเกิดโดยอาศัยเหตุปัจจัยตามเหตุปัจจัยแห่งอินทรีย์บารมีที่มันนอนเนื่องในสันดานมาตลอดสังสารวัฏอันยาวนานอย่างเงี้ยที่มันนอนเนื่องในในในสันดานเราดังนั้นไอ้ตัวเนี้ยมันจึงเป็นหลักเหตุหลักผลว่าทำไมเราต้องเห็นการเกิดดับเพราะถ้าไม่เห็นจะไม่เห็นว่ามันไม่เที่ยงถ้าไม่เห็นการเกิดดับมันจะไม่เห็นว่าไม่ใช่ตัวตนจริงของเราถ้าเราไม่เห็นการเกิดดับเราจะไม่เห็นว่าไอ้ต้นเหตุจริงๆของความทุกข์ที่เราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นเนี่ยมันมีตัวตนหรือไม่มีตัวตนเราจะไม่เห็นตัวนี้เลยดังนั้นนั่นแหละคือเหตุที่การเห็นการเกิดดับแล้วจึงเกิดปัญญาได้
ครับ แล้วอย่างนี้เท่ากับทุกคนอย่างเงี้ยแสดงว่าเราหลง อารมณ์ชั่วคราวหรือหลงรูปชั่วคราวว่าเป็นเรามันเลยมันเลยทุกข์มันเลยไม่มีปัญญาทางธรรมใช่ไหมครับอาจารย์เบียร์
ใช่เพราะความหลงไงหลงเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นว่าเป็นของเราแล้วไม่พิจารณาตามความเป็นจริงไม่ใคร่ควรตามความเป็นจริงว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันเป็นอนัตตามันไม่สามารถเข้าไปยึดมั่นถือมั่นได้แต่เพราะเราห้ามตัวเองไม่ได้เพราะ การมีตัณหาเป็นเครื่องผูกร้อยรัดไว้มันจึงทำให้เราเนี่ยติดอยู่ในขันธ์ห้าผูกติดกับอารมณ์แบบเนี้ยตลอดไปตลอดสังสารวัฏยาวนานมันจึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่เราเนี่ยเดินออกจากสิ่งเหล่านี้ไม่ได้มันจึงเกิดการยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนี้ว่าเป็นของเราเมื่อเรายึดว่าสิ่งนี้มันเป็นของเรามันจึงนำมาซึ่งความเดือดเนื้อร้อนใจทุกข์ร้องน้ำตาไหลในปัจจุบันขณะนี้เกิดขึ้นได้เราจึงต้องเห็นมันให้ได้ไงถ้าเห็นไม่ได้ก็จะยังคงทุกข์แบบเนี้ยต่อไปเรื่อย
ครับ ตอนนี้ผมขำคอมเมนต์ครับอาจารย์บอกระวังกระโถนอาจารย์
ๆอ๋อ ก็ว่ามันขำอะไรวะ
ผมจะขอเนี่ยครับอาจารย์ปีใหม่อะครับจะขอไป เขาน์ดาวน์กับอาจารย์ด้วยครับพอจะมีที่เหลือไหมครับอาจารย์ครับ
โอ้ได้เลยได้เลยเดี๋ยวเตรียมที่ไว้ให้มาได้เลย
ขอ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 ไปเขาน์ดาวน์กับอาจารย์
วันที่สามสิบเอ็ด
เพราะเดี๋ยว
ยินดีเลย
เพราะเดี๋ยวปีหน้าอาจารย์ก็ไม่ได้เขาน์ดาวน์แบบนี้นะใช่ไหมครับ
ใช่ปีสุดท้าย
ผมก็มองว่ามันเป็นโอกาสที่แบบหาได้ยากนะครับที่แบบจะมีฆราวาสมาแบบตอนนี้ไม่ได้ลั่นประเทศนะครับลั่นลั่นโลกแล้วอาจารย์เบียร์คงตื่น
<laughs>
ลั่นโลกนะครับไม่มีใครไม่รู้จักนะคือแบบ
เออ เออ
เป็นปรากฏการณ์ที่ดีมากครับอาจารย์เบียร์ครับผมขอ
อืมสาธุสาธุ
ครับแล้วก็
อนุโมทนาดีมากเลย
เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวขออาจารย์พี่อีกอย่างหนึ่งครับปฏิทินอาจารย์ครับถ้าเกิดผมเอฟทันนะครับผม
นะ
<laughs> ผมชอบปฏิทินอาจารย์
ได้เดี๋ยวเก็บไว้ให้ได้เลยได้เลยเดี๋ยวเก็บไว้ให้
ปฏิทินเมื่อไหร่ครับ โพสต์โพสต์ลงเมื่อไหร่ครับ
น่าจะวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบหก
อืม ครับครับอืม
ได้เดี๋ยวเก็บไว้ให้เดี๋ยวเก็บไว้ให้
ดูครับผมผมชอบมากครับอาจารย์เบียร์แล้วก็
ได้เลย
สนับสนุนเต็มที่นะครับ ทุกคนนะ ทุกคนใครเข้ามาดูอาจารย์เบียร์นะครับ เข้ามาเนี่ย TikTok นะเขาจะมีนะครับ กดใจส้มนะครับ กดใจส้มส่งของขวัญทีมกดแชร์เนี่ยแชร์ให้อาจารย์เบียร์ไปนะช่วยกันกดนะครับ มันเป็นพื้นฐานของการเล่น TikTok นะอ่าแล้วก็ช่วยกันแชร์ธรรมะให้อาจารย์เบียร์นะครับ ทุกคน วันนี้ก็รบกวนอาจารย์เบียร์เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันสามสิบเอ็ดครับอาจารย์ครับ
ได้ สาธุสาธุอนุโมทนาด้วยจ้าสาธุจ้า
ครับอาจารย์เบียร์ผมครับ